โอ้ยวันนี้มีอะไรทำบ้างวะ อู้โต๊ะคราฟ เพียบเบย โอ้ piston ครับไงวะปั๊บปั๊บปั๊บ เย้ได้ด้วย ไหนดูสิอ๋อมีโอเค เปิดประตู ปึ้ง เราจะมาทดลองกัน ปัก อะไรวะ วาง redstone วางที่เหยียบเหยียบ ขึ้นโอเคไป ทุบ อ๋อคิดอะไรได้แล้ว วางบน piston เลยปรับ มีอะไรบ้างวะ ไม่กล้าเหยียบว่ะ โยนลงไปดีกว่า ปล่อย เด้งได้ดู เจ๋ง อึ๊บชุบ อึ๊บชุบเชื่อโอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค piston one two three วิ่งกระโดด จำ โอ้ยเจ็บจังเบยโอเคมีดอกไม้มีหญ้าต้นไม้โอเค คิดหน่อยสิ ถ้าเกิดเราวางอีกมันก็จะเป็นยังไงเนี่ย3 2 1ไปปุ้ง เจ็ด เจ๋งอะ10 ชั่วโมงต่อมา เฮ้ย10 นาทีต่อมา จุ๊บ โอ้โหเหนื่อยมันเกิน วันที่วิ่ง กระโดด แปง แปง โย ซูเปอร์แมน ฉันนึกว่าฉันบินได้งูมา วู้ เงียบ เอ๊ะอะไรเนี่ย ไปดีกว่า ฟันทุกที่ ฉันนึกว่าฉันบินได้ ว้าว ตันเบอร์ ปู โอ้โห จุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับครับ โอเค